วันนี้ทางสำนักงานเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับได้มาณที่ตลาดสดเทศบาล2แล้วก็มาตั้งจุดคัดกรองนะครับขอให้ทุกท่านได้เข้ามาที่จุดตรวจตรงนี้แล้วก็มาคัดกรองกันเพื่อวัดเรื่องของไข้ถ้ามีไข้เราจะได้ให้คำแนะนำอย่างถูกต้องขอบคุณครับ
ท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เทศบาลเมืองพิจิตรร่วมกับโรงพยาบาลพิจิตรและอำเภอเมืองพิจิตรลงพื้นที่ตลาดสดเทศบาล 2 รณรงค์ให้ความรู้ในการป้องกันตนเองรวมถึงตั้งจุดคัดกรองบริเวณหน้าตลาดบริการตรวจวัดไข้และเจลล้างมือแอลกอฮอล์ให้กับผู้จับจ่ายใช้สอยและผู้ค้าหากพบว่ามีไข้สูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียสจะให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว
ซึ่งเมื่อวัดแล้วเนี่ยถ้าผล 37.5 ขึ้นไปนะคะ 37.5 องศาขึ้นไปนะคะก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยนะคะใส่หน้ากากผ้านะคะแล้วก็ไปรับบริการที่คลินิกหมอครอบครัวศรีมาลาสระหลวงหรือที่โรงพยาบาลพิจิตรค่ะนะคะ
หลายหน่วยงานในจังหวัดพิจิตร เช่น ส่วนราชการทั้งระดับจังหวัดและอำเภอ ห้างสรรพสินค้า ธนาคาร และภาคเอกชนอื่น ๆ ให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาด ด้วยการลดการสัมผัสตัว ติดตั้งป้ายสื่อสารและเจลแอลกอฮอล์หน้าสำนักงาน เช่นเดียวกับเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร ทุกครั้งที่ออกรับบริจาคโลหิต จะวัดไข้และให้ผู้บริจาคโลหิตล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ รวมทั้งติดสัญลักษณ์แสดงการผ่านจุดคัดกรองแล้ว ด้านประชาสัมพันธ์จังหวัดจัดตั้งศูนย์ข้อมูลโควิด -19 จังหวัดพิจิตร โดยประสานข้อมูลสำคัญจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว ถูกต้อง และลดการตื่นตระหนก นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเชิญชวนชาวพิจิตร Big Cleaning Day ทุกวันพุธ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ เอกชน และคณะสงฆ์
มติกรรมการเนี่ยให้มีการ Big Cleaning นะครับทุกวันพุธโดยจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ 18 มีนาคมเป็นต้นไปให้ทุกส่วนราชการนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าส่วนใดก็ตามให้ทำความสะอาดสถานที่ราชการนะเพื่อป้องกันโรค นะตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปแล้วก็ในสัปดาห์ต่อไปก็ให้ทำทุกวันพุธอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับ
เช่นเดียวกับประชาชน ตื่นตัวในการป้องกันดูแลตนเองตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข
เราก็ทำตามคำแนะนำของสาธารณสุขก็ใช้เจลล้างมือเรื่อยๆค่ะ
ก็คือป้าขายข้าวมันไก่นะคะมือป้าก็จะต้อง เนี่ยป้าจะล้างมืออยู่ตลอดเวลาพอแล้วก็ป้าก็จะใส่แมสเวลาคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
มันสามารถติดต่อได้เนื่องจากว่ามันติดต่อทางน้ำมูกน้ำลายนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถ้าเรารู้วิธีการป้องกัน มันก็ไม่ติดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือต้องรู้วิธีป้องกันอันวิธีป้องกันที่สำคัญก็คือ การเว้นระยะห่าง การล้างมือนะคะ อันนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะต้องทำค่ะ
ล่าสุดจังหวัดพิจิตรออกประกาศมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อโควิด-19 โดยให้สนามกีฬาที่ติดเครื่องปรับอากาศ สนามชนไก่และฟิตเนส ปิดชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย สถานบันเทิง สถานบริการและนวดแผนโบราณ ให้ปิดชั่วคราวจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ให้งดการเรียนการสอนในสถานศึกษา และงดกิจกรรมที่มีคนหมู่มาก จนถึงขณะนี้จังหวัดพิจิตรยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 อย่างไรก็ตาม ได้เตรียมพร้อมสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วยไว้ครบทุกอำเภอ ณัฐวุฒิ ชูสำริดถ่ายภาพ พัชรินทร์สิริ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน